อันนี้ไม่ยังไงแล้ว
ปูเพราะว่าบ่มีปูม้าสดต้องเอาปูม้า freezer
แล้วเจ้ามาต้มใส่กับยัง
ต้มใส่น้ำมะขามที่จริงเขาบ่เฮ็ดว่านี่ดอกอ้ายเฮ็ดใน
สูตรเจ้าเอง
สูตรอ้ายเอง
มีน้ำมะขามกับปลาแดก
ปลาแดกกับน้ำน้ำปลากับ
กับน้ำปลา
น้ำตาล
แล้วก็น้ำตาล ต้มใส่ปูกับหอย
ที่จริงในปูนี้บ่ต้องต้มก็ได้ให้ตำดิบเลยนะแต่ว่าอ้ายบ่เฮ็ดบ่กิน
<laughs>
I don't know บ่ได้นับเลยล่าเด้
สามสิบเบ็ดฮอตบ่
บ่ฮอด
ค่อยเคยกินสามสิบเบ็ดแล้วได้เข้าหาค่อยให้กิน
คันมีพริกแดงนี่แห้งดีนะบ่มีพริกแดงเนี่ยว่าใส่พริกดิบซื่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบหกเบ็ดไม่อีกสิบหกเบ็ด
คันมากไล่กันใส่ไล่มากน้อยกันใส่น้อย Use that one.
ใส่กระเทียมซ้ำหัว
เสียบหมดเลย This is my favorite, my personal.
Why that shrimp thing?
Coconut sugar. ภาษาไทยคือน้ำตาลปี๊บ I don't know how much is that บวงหนึ่งใช่ก็ไอ้พวกมีพริกแดงเรียกอยู่ซื้อซื้อพริกแดงอีกนี่
ใส่พริกแดงอีกบ่
บ่เฮ็ดบ่กินกันอย่างวะ
บ่เฮ็ดบ่กิน นี่ไอ้แล้วจังได้
ตับมะเผ็ด
เออเบิดแล้ว
สิบโมงอะไรนะ You go to school tomorrow?
อย่า
Can I watch this?
Yeah.
หายแล้วหายแล้วตังสา
Just a second.
โอ้แต่ว่ามื้อนี้บ่มีกุ้งนะ
ใส่หัวมะเขือมะนาว แค่เฮ็ดมันบ่
The green one and the foreigner. The truck and the foreigner.
No, you know what? เพราะว่าได้ตัดแล้ว
I just cut my cost if you want both, just take it.
So I have to be ใส่เบิดรถเสียของ
The black one,
The left over don't have
is like
can't use it again.
And then uh, the green one, ก็ซื้อมา The the black one I have already have a brand new um, brake motor, brand new.
And this one?
Because I'm gonna put all like brand new part on it.
Yeah, fifty foot.
Yeah.
If you want a foreigner or you want a truck.
White on the floor.
The Joe and fifteen, they're looking for the.
มาโฮมักนาวก็จุไว้กันทิ้งและละ
Yeah, it's really good deal though.
เสียไป
That way you can put a foreigner engine into the truck.
มะนาวโดยหนึ่ง
And then you can just the rest in your part for yourself.
Look, look what I like making.
Would they request the
Through the hot water.
You know, right now they have the oyster, they have some มีอะไรก็ตำ
ฮะ
อาหารมีอะไรก็ตำ
เออทำหมด See? What else? What else do we have left to put in here?
ลำไย
You, you put the ปลาหมึก in there?
Yeah.
Okay, good. Thing you do something you don't.
ตำเบาๆได้ตำแห้งก็ได้นะเองก็ปุ้นหรอกก็ปุ้นใส่ก็ได้นี่ Woody. Taste it, Woody. Not that good the last time, man. Mm, not for you, it might be. ติ้งได้แล้วเขากินได้อยู่โซเฟียมาพอดีบ่หอยยังบ่หอมะนาวบ่หอน้ำปลาโอ้บ่ห้ามมาวะ
เชฟใหญ่เชฟใหญ่มา
ห้ามมาแล้วมันต้องมีแนวติดไม้ติดมือมานำบ่กันนั้นลงมาแล้วมันเอาเบียร์แหงมานำมันได้กินเบียร์แหงน้ำลง
อ๋อ
เอาใส่ขึ้นขึ้นอันไหนวะ
เครื่องอันวะ
Hi.
บ่ได้น้ำปลาห่อแล้วบ่
ป่า
ไอ้ต้องห้ามคนกินเห็นไหมแต่ว่าไอ้ผมมีสูตรไอ้เอง
Chef.
ไอ้นลงไอ้มาแล้วมาห้ามมา
กว่าฮะฮะ
ให้ให้สิแล้ว
ให้ให้เป็นยังไงฮะ ลิ้นลิ้นกับหมูลิ้นกับหมู โอ้ยกว่า
Then put it all now.
โอ้ยกว่า
ฮะ
Put it all.
You sure?
Yeah.
เอ้ยพูดเดียวมาใส่เบิด
ใส่มะนาวซองโดยติ
มะนาวส่งโดย แต่ว่าบ่ต้องใส่สูตรนี่นะนี่สูตรสูตรกินเองนี่นะ
มะนาวเบิด
No, บอกไม่ได้เบิด
มักให้มักมันครับอัน นี้เพราะว่าสูตรนี้มักซ้อมมันต้องใส่
I asked him to put more because
มะนาวส่งโดย
it's it's sweet already. So มะนาว have to start.
So it's all about the taste, about it all about the adjust to your taste.
Yeah. He asked me what I, last time he made it was a bomb. Okay, was the bomb. Yeah, I think it's it's about pretty close, right? I think it's pretty good.
No, that one กุ้งดิบเด้อตำ
No, this is good.
ถ้ามีกุ้งดิบก็ใส่กุ้งดิบแมันบ่
เออใส่ยังก็ได้นะใส่ลูกชิ้นใส่กุ้งปิ้งปลาหมึกใส่ก็ได้ถ้ามักเนี่ยก็ใส่ให้แซน
So guys.
เนี่ยให้บอลบอก
No, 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 no. Put it here.
น้องมา ลูกเปียกกินได้ปะนี่ โอเค ดิเขาเอิ้นต่ำมัว
I get for Sophia.
โอ้ยน้องมี channel คนเดียวเนี่ยนะ You have to follow her channel.
This one for me though. This one for me.
อืมน่ากินมาก
Mm.
อืม
ตำปูม้าตำปูม้าใส่ครับ
The crab's about good.
คนโดนน่ากิน
ทำหน้าอร่อยกว่านี้ยังไม่
หนูเอาชิปไหมหนูเอาชิป
No? Hello?
เอาชิปไหมลูก
อร่อยไหม
Yeah?
มามาเอาเย็นมามือมือก็เฮ็ดเวียกอยู่
เป็นแบบใดไอ้วุฒผ่านหรือบ่ผ่าน
แซ่บ
รสชาติเป็นแบบใด
นัว
อธิบายยังไม่ได้กินเลย
เอาเอาอย่างเนี้ย
เขาต้องแบบ
อันนี้
ห้ามเว้าดีๆนะมันต้องออก YouTube ได้ด้วยนะเอา
ปลาหมึกมันเข้ากันเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
เอาเดี๋ยว
มันต้องอธิบายแบบ
มันเข้ากันจริงๆนะเนี่ย
ปลาหมึกแห้งไปก็ว่า
It's so good, hard to explain. You have to taste it.
Be like
It look really good เหรอฮะ
Explain.
ตำปูม้าใส่กับปลาหมึกใส่กับมะเขือ
เหมือนอาทิตย์ที่แล้ว
So good.
ไม่เหนียว
ยัง
เพราะว่าไม่มีกุ้งไม่มีกุ้งดิบแล้วก็นี่เป็นซอสพี่เลยทำซอสเอง
ขอชิมสักครึ่งถ้วยก่อนเดี๋ยวจะ
ไอ้ที่แล้วต้องใส่ซอสอ่าของของแม่ยาย
อ๋อ
พี่เลยทำซอสเองนะ
อืม
หาหาอีกไม่ได้แล้ว
หาอีกไม่ได้
One time one time เดียว
เดี๋ยวลองชิม
โอ้โหตำซ้ำยังมันนี่
ปูม้า
Dude, just put the fork back. Put the spoon back.
ตำซาปูม้าตำซาปลาหมึก
เกิดใหม่ไม่เคยได้กินให้ได้เนี่ย First time.
Really?
Yeah.
No คราวที่แล้วไง
น้องอีนิกไม่ได้มาไงอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้มา
บ้านพี่มะลิเคยกินแล้วครั้งหนึ่งพี่แลเอาเรามาล้างน้ำปลาก่อน
Okay. How it tastes?
ส้มตำปลาดีอ่ะ
โอ้ยน้องเขา
Papaya really crunchy. ถั่ว Crunchy. Tomato. Crunchy. Not crab.
นี่ไม่ได้สดมันเป็น freezer นะใช่ที่ต้องเอาไปน้ำร้อนก่อนเพราะว่ามัน
Nice and กรอบ
จานไปตั้งเยอะ
รสชาติเป็นไง
อร่อยไหม
อร่อยมากมาก
ลงด้วยคน I want some too.
อืม
เดี๋ยว
ถ้าเป็นตัวสดเนี่ยต้องแช่น้ำมะนาว
พี่เดี๋ยวปากก็ burn
เปรี้ยวนิดๆ เผ็ดๆหวานนิดนึง
มันร้อน
เออ
พี่แลตาม
อืม
มะลิห้ากินมาได้เด้อ
แต่อร่อยนะจะบอกให้
Really nice.
อร่อยแต่ว่า กินเยอะคงตายแน่
นี่ไงนี่ไง
นี่มันมะลิปลาหมึกเห็นไหมเนี่ย
เป็ดเป็ด
Little close to last time, but not not like last time.
ใช่ไหม
อามาลิแป๊บนึงได้อธิบายให้ฟังได้
อร่อย
น้องมะลิแป้งนัวไล่ไว้ไหม Yes.
เดี๋ยวก็รู้
ไม่ไม่ใส่แป้งนัวไม่กิน There's a there's a new term right now. We gonna try to YouTube. ไม่ใส่ชูรสไม่กิน
No, tomorrow. No, two more hour.
You
มีคนแอบกินชิปส์อยู่
be careful. There's แป้งนัว in there.
ยัดใส่ปากเลย
Hey, no fighting, no pushing. Hey, you go.
เมนูของไอวูดคือมายัง
อันน่ะห้องป่า salmon
ถอดท้องปลา salmon
Yeah. That's a salmon belly.
กินกับตำซาเนาะ
กินกับยังก็ได้
เจ้าแค่เอาหองปลามาฮอต เจ้าเจ้าใส่เกียร์บ่ใส่ยังบ่
Salt and um, garlic.
ใส่เกียร์กับใส่กระเทียม
Where are you? Can you make me tamahung without the
All that?
Yeah. And and a little bit of M S G, not a lot.
แต่ว่าต่ำให้ได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่สแกนไม่ใช่สโลแกนของเชฟแลน
ฮะ
no no ชูรส
No, no ชูรส no กิน
No, no, you can you can put it in, but
This all fat from the from the fish, okay? Not from the oil.
โอ้มาแล้วพูดแม่เกอร์มาแล้วเว้ย
นี่น้ำมันจาก น้ำมันจากปลานะครับเนี่ย
ไม่มาแบบฝรั่งพูดแม่เกอร์มาจะส่งร้านมัน
โอเค น้ำมันจากปลา All this
ว้าว
จากท้องปลา ไม่มีนะไม่มีน้ำมันเดียวน้ำมันปลา
น้ำมันปลา
I want to open something like
See how to taste it?
Yeah.
ไก่ปิ้งไก่ไหมว่าไก่ปิ้งไก่ก็ตับหุ่นอะไรกัน
Mm, nice and crispy. Really nice. Soft.
นิ่ม
Meat.
คว้าคว้าที่ไข่ไปพูดคว้า
Yes, so soft.
กรอบ เค็ม
Soft and juicy. A little bit salty.
เค็มน้อยๆ นิ่มแล้วก็
Wanna taste? Not wanna taste?
กรอบ
Spicy.
How's it?
อืมแซ่ บ
Nice, right? Nice.
อ่ะฮะ I think ความไขมันเนาะมันถึงได้แซ่บ
Yeah, the fat. Yeah.
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บอ่ะกินกับตำซา
แม่ว่าพักกันแม่นแม่ว่าอเมริกันเฮ็ดขึ้นเนี่ย
ไม่กินกับตำซาพี่น้อง
เดี๋ยวเมียให้
What, bee coming?
ไม่ใช่น้ำลง
น้องแม่น้ำลูก
I told him.
คว้าคว้าคว้าที่ขายใส่ไปแกมเบียร์เนี่ย That's that's gonna be number one seller. เพราะว่าเพราะมันมียาล้างมัน ซื้อมาซื้อ What do you want to eat next door?
ไอ้แล้วบ๊ายบายพี่น้องเลยเร็ว
บ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบายเจอกันอาทิตย์หน้ามันบอก
เจอกันอาทิตย์หน้า คันว่าบอกเข้าใจก็เข้าโฮสนะว่าเนี่ยมันหาซ่าพื้นเมียง
เจ้า
ว่าหาซ่าเลยว่าหาซ่าอุตรดิตถ์น้องหาซ่าน้ำปาดอ่ะ คัน
เขาเข้าใจอยู่
คันลาวก็สัญญาบุรีคนสัญญาบุรีบ้านเฮา
สัญญาบุรีมันบอก
สัญญาบุรี
ไม่เป็นไร
นั่นน่ะวัดเจ้าของบ้านนะ
นี่พี่น้อง
ระวังนะลง YouTube นะ โอ้มาแล้วนี่เจ้าของร้าน
อ้าว
ใช่ใช่ใช่เจ้าของร้านเลย
สบายดีสบาย
ไฮไฮ YouTube อยู่ Thank you อ้าวที่ให้มาให้ แล้วก็ thank you
Oh, welcome.
<laughs>